ตกเลยค่ะ ตก
หมดหมดบอแบ
เมย์ไม่ได้กินอีกไหม
เอาไหมเอาติมอีกไหม
เจนนี่เอาอีกไหมคะ
อืมเอาเหรอคะ
เอาน้ำถือไว้ถือไว้
เดมี่จะกินติมอีกไหมเดมี่กินติมอีกไหมคะเดมี่บอกจะกินน้ำก่อน
กิน กินไหม
นำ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 
ปิด
ปิดเองด้วยอะ
ปิดปิดปิด นี่เดี๋ยวยายทำให้ลงก่อน เออ อะ ทำดีๆ ปิดดีๆ อ่า โอเค ไปวิ่งต่อไป วิ่งตามแต่ดีเลย เร็วสไลด์ลงไป
ไหนบ้าง
ไปหา daddy ไหมไปเปล่า
ไปเลย สไลด์ลงไปเลย
หาดีไหม
เร็ว ไปสไลด์ลงไป
หาดีไหม
ปล่อยแล้วนะ
น้ำน้ำ
สไลด์สไลด์ลงเขา
ระวังเข่าถลอกนะ
สไลด์ลงเขา
มันจะคันหรือเปล่า
สไลด์ลงเขา
ดำหมดเลย
ลองเข่าตะเกียบเข่าอ่ะ ปิดเข่าหม่ำหม่ำไหมกินติมไหม
โอ้ย
อันนี้นะ
อุ้ยนี่ไม่ได้ นี่ไม่ได้
พอๆกับอะโฟคาโต้เลยน่ะ อร่อยมาก
เดี๋ยวนี้
Thank you Dylan.
แอม <laughs> she wants some.
อ่าก็ให้ดอมกิน
ว่ามันเข้มข้นมาก
Yeah. No, you eat กิน
กิน
จะเล่นเช็ดกางเกงให้สะอาดหมดแล้ว
เออ
กิน
แล้วดอมกิน
My butt too.
อืม
Thank you.
อืมอีกแล้วอีกแล้ว
เช็ดหรือตีเนี่ย
กิน
อืม
Thank you. Don't fall down. Thank you, Dylan.
อืม อืม so cold.
ยอย
อร่อย
แล้วแดดทำไมไม่ได้กินอ่ะ
อืม
เอาเดมี่กินไหม เอาให้ give her one little bite. Tiny, tiny bite.
Mint is okay.
Yeah.
โอ้ระวังระวังระวังโดนก้อนหินอะหงายท้องได้
เดมี่เรา
มาข้าม
มันไม่เห็นเหรอ ตามบอร์ดเหรอ ไม่ใช่
Got an espresso.
What flavor?
You wanna try?
ว่าทำอะไรอ่ะ What about, what about that brown one? How's the brown one gonna get here?
ไอ้นั่นมันไอ้นั่นนาลานะแอส
Donkey donkey
Donkey.
เนี่ยเนี่ยค่ะให้ให้ตรงนู้นบ้างก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาไม่ตรงนี้มัน
มันหิวแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรมันตกมันตก
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยว
มันตกไม่เป็นไร
กิน
คิดไปเองเลย